คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการาคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยลาพัฒนาประจำวันจันทร์ที่17กุมภาพันธ์2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่1น,นะครับชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ 0 1 0 2 0 9 2 9 29ศแอดชอบส่วนตัวที่19นะครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ